Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล
หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วจากสถิติปี 2022 เนาะมีแค่ประมาณ 8,000 คนไหมที่สามารถวิ่งสำเร็จ 6 สนาม ซึ่งตุ๊กตาเป็นหนึ่งใน 8,000 คนจากทั่วโลก
ถ้าคนไทยเนี่ยจะมีผู้หญิงทั้งหมด 29 คน
โอ้โห
ค่ะแล้วก็
นี่คือหนึ่งใน 29 คน
ใช่แล้วถ้าเป็นคนไทยทั้งหมดอยู่ที่ 93 คนที่ได้เหรียญอันนี้
ซึ่งนอกจากกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยตุ๊กตาเองก็เพิ่งผ่านแบบอีกบททดสอบหนึ่งในชีวิตเนาะ นะคะก็คือการเป็นมะเร็งของแฟนมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเรายังไงบ้างไหมคะ
มันทำให้เราเหมือน confirm ความรู้สึกเราในการใช้ชีวิตว่าเวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาณตอนนี้ชีวิตที่ดำเนิน
อืม อืม
ด้วยการไม่มีความกลัวและมีอิสระ
อืม
นั่นคือความสุขในการใช้ชีวิต
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับหมอและก็ Single Being Podcast ที่อยากให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขทุกๆครั้งที่เปิดฟังไม่ว่าคุณจะฟังอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าฟังกับคนรู้ใจฟังกับเพื่อนเป็นกลุ่มนะ แต่หมอว่าส่วนใหญ่ต้องฟังคนเดียวแหละแหมก็เราแบบดีที่อยู่เดียวอะเนาะยังไงก็ตามค่ะวันนี้ค่ะหมอจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการหาความหมายให้กับชีวิตนะคะ จริงๆมันเป็นเรื่องที่ลึกแต่มันก็เป็นเรื่องที่สนุกนะคือหมอว่าแต่ละคนน่ะก็มีวิธีการในการหาความหมายให้กับชีวิตตัวเองที่ต่างกันไป ซึ่งแขกรับเชิญที่หมอชวนมาคุยในวันนี้เขาก็มีวิธีการหาความหมายให้ชีวิตในอีกแบบนึง ซึ่งหมอว่าเป็นรูปแบบที่น่าสนใจ แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตที่น่าสนใจที่อยากจะให้เขาเอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังกันค่ะ ยินดีต้อนรับคุณตุ๊กตามณีรัตน์ตั้งคุณสมบัติ นักวิ่งมาราธอน Six Star Finisher ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจจะต้องแบบ educate คนฟังที่บางคนที่เป็นคนวิ่งมาราธอนก็คงจะทราบอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะแบบอะไรเหรอ Six Star Finisher
<laughs>
<laughs> มันคืออะไรคะ มันคือการวิ่งมาราธอนสนามไหนบ้างเหรอคะ
มันจะเป็น World Major Marathon นะคะจะมีทั้งหมด
อืม
6 สนามค่ะ
อืม
จะมีเบอร์ลิน มีชิคาโก
อืม อืม
นิวยอร์ก
อืม
ลอนดอนโตเกียว
อืม
แล้วก็บอสตัน
อืม อ
ก็คือที่บือสตันก็จะเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดนะคะปีนี้ก็ครบ
ม อืม
128 ปีไปค่ะ
อืม ก็คือต้องวิ่งให้ครบ
ใช่
ทั้งหมด6สนามถึงจะขึ้นชื่อว่า
ถึงจะเคลมตัว medal สำหรับตัว Six Star Medal ตัวนี้ได้ค่ะ
อ่า
ซึ่งก็คือทุกคนสามารถเข้าไปลงทะเบียน
อ่าฮะ
คือวิ่งเสร็จก็เข้าไปลงทะเบียน แล้วก็ครบปุ๊บ
อ่า
สนามสุดท้ายปุ๊บเขาก็จะเตรียมมอบเหรียญนี้ให้เลย
ค่ะ สนามไหนโหดสุดคะ
บอสตันค่ะแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่พอออกจุดสตาร์ทปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการวิ่งลง
ค่ะ อะฮะ
downhill แบบ
อะฮะ
เยอะเลยค่ะต้องดูตัวกราฟของความชันเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากซ้อมวิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องซ้อมชันซ้อมวิ่ง downhill ซ้อม
อืม มันเจ็บเข่าไหมคะ
มันหน้าขาค่ะหน้าขาจะรับเพราะฉะนั้นต้อง
อา
train ดีๆ
ก็คือมันปวดขาตั้งแต่เริ่มต้นมันเลยเป็นสนามที่โหดสุด
ใช่อาการมันจะไปออกตอนประมาณ
อา
20-25 ก็จะเดี้ยงกันแบบว่าอะไรค่ะ
<laughs>
บังเอิญว่าเราเป็นสายไม่ speed
อา
นะเพราะเราได้เป็น charity แล้วก็เลยแบบแต่ก็ซ้อมเต็มที่นะคะก็
อะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าก็วิ่งสนุกแล้วก็โหดอย่างที่เขาล่ำลือกันแต่ดีมากๆ
ค่ะ ซึ่งนะคะคุณผู้ฟังหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วคนทั่วโลกเนี่ยเข้าใจว่าจากสถิติปี 2022 เนาะมีแค่ประมาณ 8,000 คนไหมที่สามารถวิ่งสำเร็จ 6 สนาม ซึ่งตุ๊กตาเป็น1ใน 8,000 คนจากทั่วโลกใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นค่ะเป็นผู้หญิงแค่ 30% ค่ะ เพราะมันโหดมากๆอะไรที่ทำให้ตุ๊กตาเนี่ยตัดสินใจที่จะทรมานตน
เนี่ย
<laughs> หรือว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งนี้แล้วกัน
มันน่าจะเริ่มมาจากพอเราเริ่มวิ่งปุ๊บนะคะก็ แรกๆก็จะเริ่มมาจากแค่ว่าเพื่อสุขภาพแต่คราวนี้พอได้ลอง full marathon แล้ว ได้ลอง World Major แรกแล้วที่เบอร์ลินตอนปี 2018
อืม อืม
คราวนี้มันก็จะมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นมาเลยว่า นี่แหละเราต้องวิ่งให้ครบ6สนาม มันเป็นเป้าหมายที่
อืม หมายถึงพอได้ทรมานตนสนามแรกแล้วก็รู้สึกดีอย่างเงี้ยเหรอชอบ
ใช่ ใช่ก็ฟินค่ะก็ happy ก็
เออมันฟิน
appreciate ก็แบบ คือ มันเหมือนความรู้สึกแรกคือเราขอบคุณตัวเองเลยที่แบบเฮ้ยเรามาตรงนี้แล้วเราทำแล้วเราแบบ
อะฮะ
เรา enjoy กับมันสุดๆพอเราตั้งเป้าปุ๊บเนี่ยว่าเดี๋ยวเราจะเก็บ6สนามนะแล้วก็
อา ค่ะ
กลับไปซ้อม
ค่ะ
กลับไปลงลอตโต้กลับไปทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราจะได้
ค่ะ ค่ะ
attend ในทุกๆสนามเพื่อให้ครบ มันก็จะมีตอนในจังหวะช่วงโควิดเบรกเราอยู่2ปีค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็โอเคก็
อ๋อ ค่ะ
fine ก็ค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆก็คือทั้งหมดใช้เวลาอยู่6ปี
ค่ะ เฮ้ยมันต้องแบบมีความแบบมุ่งมั่นมากคือโอเควิ่งเสร็จแล้วมันมีความสุขใช่ไหมแต่มันแบบอะไรที่ทำให้เราแบบไม่ท้อถอยแบบ
ใช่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 
ทำอยู่6ปีอะ
เราตั้งเป้าไว้แล้วเป้าหมายนี้
อา อะฮะ
คือเรามองตรงๆว่า คนอื่นในโลกทำได้
อา
เราทำได้
มีไม่เยอะคนนะที่ทำได้
ถ้าคนไทยเนี่ย
เออ
จะมีผู้หญิงทั้งหมด29คน
โอ้โฮ
ค่ะ
นี่คือ1ใน 29 คน
แล้วก็ ใช่แล้วถ้าเป็นคนไทยทั้งหมดอยู่ที่93 คนที่ได้เหรียญอันนี้
เออ ก็คือเรามีแบบแค่ว่าเรามี vision เห็นว่าตัวเองอยากที่จะเป็น
ใช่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 คือเราทำได้แน่นอนเพียงแต่ว่าช้าเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แน่นอนนะตัวยากสุดก็จะเป็นที่บอสตันเพราะว่า
หนึ่งในนั้นเออ อะฮะ
เราไม่ใช่สาย speed เพราะฉะนั้นการที่เราวิ่ง
ค่ะ
qualify เนี่ย
เออ
มันแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับเราคราวนี้เรามอง
อะฮะ
choice อื่นก็คือมันมี
อะฮะ
charity แล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราเนี่ย
อะฮะ ได้ไปในสาย charity นั้น
ใช่ใช่ใช่เราต้องผ่านการ interview เราต้องผ่านการแบบเหมือนสกรีนจาก charity นั้นๆว่าเราอะ qualify สำหรับเขาไหมซึ่งโชคดีจังหวะ
อืม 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 อืม
โชคดีได้ โอเคเราก็แบบ raise fund นู่นนั่นนี่ก็ทำอะไรจนเรียบร้อย
อืม อ
ก็เลยเหมือนกับ
ืม
เราซ้อมทั้งร่างกายซ้อมทั้งจิตใจแล้วเราก็ต้องเหมือนมี
อืม
strategy วางแผน
อืม
เพื่อที่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพื่อให้ได้
อืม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 
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือเนี่ยเรียบร้อยตอนที่บอสตัน
และสนามสุดท้ายคือที่
ปีนี้ ที่บอสตันเนี่ยค่ะใช่ปีนี้ใช่แล้วก็ได้เหรียญ
บอสตันคือสนามสุดท้ายเลยอ๋อ
Six star ที่นั่น
แล้วในวันที่มันได้จริงๆแล้ว <chuckles> รู้สึกยังไงบ้าง
มันแปลกเหมือนกันนะคะได้ยินคนอื่นมาแต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองก็จะเป็นคือตอนได้รับเนี่ยความรู้สึกมันเหมือนนิ่งเลยค่ะ
อะฮะ ค่ะ
มันนิ่งแล้วมันก็เฉยแบบ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะจะมองเส้นทางเนี่ยค่ะแล้วเราเหมือนเรารู้ว่าตัวเองใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วเนี่ยค่ะมันกลายเป็นว่าจากที่เราจะ
ค่ะ
โอ้โหฟุ้งไฟไหม้ค่ะก็นิ่งไปเลย
เออๆ นิ่งไปเลย
นิ่งไปเลยค่ะซึ่ง
โมเมนต์ของการก้าววิ่งเข้าเส้นชัย
ใช่ใช่ใช่แต่ก็แน่นอนอ่ะดีใจภูมิใจแล้วก็เหมือนกับ
อะฮะ
เฮ้ยเราทำได้มันใช่แต่ความรู้สึกไม่ได้โลดโผนขึ้นไปขนาดนั้นซึ่งโอเค
อืม อะฮะ อืม
เพราะเราเก็บเกี่ยวไอ้ความตื่นเต้นความ enjoy ระหว่างทางมาจนเริ่มซ้อมจนมาถึงวันที่วิ่งเสร็จแล้วอันนั้นน่ะมันคือเป็น
อืม อือฮึ อืม
ผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำมา
อืม อื
ทั้ง6 ปีอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนภาพเรา
มๆๆๆ อื ม ก็คือมันเก็บเกี่ยวความสุขมาเรื่อยๆตลอดทุกสนามแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันเลยไม่ได้ดราม่าแบบ
อะฮะ
น้ำตาแตกอะไรเงี้ยไม่ใช่
อะฮะ ซึ่งนอกจากวิ่งเนี่ยตุ๊กตาก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายเยอะมากทำอะไรบ้างคะ
ใช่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  ก็ที่ทำแบบเรื่อยๆแล้วก็ทำแบบสม่ำเสมอแล้วก็มีโอกาสได้ทำก็คือ
อืม อืม
ไปดำน้ำ
อือฮึ
อันนี้ก็เริ่มประมาณ8หรือ10ปีเนี่ยแหละค่ะ
อื
ก็ดำน้ำก็
ม
enjoy ดำน้ำจากที่ตอนแรกๆก็ดำน้ำ
ค่ะ
scuba diving แบบ
อือฮึ
เพื่อสันทนาการนะเนาะ
ค่ะ
ตอนหลังๆก็ได้มีโอกาสไปตัดอวน
อื
รวมกลุ่มกันเหมือนทำเอาจริงๆมันก็เหมือนช่วยทำความสะอาดนะเนาะลงไปตัดอวนเก็บขยะกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่เรา
ม ค่ะ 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 อา
entertain อย่างเดียวเราก็มีโอกาสช่วย
ดำน้ำให้มันเป็นประโยชน์
ใช่ใช่ก็ช่วยด้วยหรือบางทีเจอพวกสัตว์ทะเลหรืออะไรติดแหติดอวนเราก็ช่วยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ อะฮะๆค่ะ
แล้วก็เนี่ยค่ะก็ทำสลับกันก็ดำน้ำก็เป็นกิจกรรมที่ชอบ
อืมค่ะมีอย่างอื่นด้วยอีกนี่
ใช่ใช่ก็มีชอบ trekking ชอบเดินเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนู่นนี่นั่นใช่ใช่ใช่ค่ะ
อะฮะ Trekking ด้วยเดินเขาด้วยอืมเคยมีโมเมนต์เสี่ยงตายไหมคะ
โอ้ยอันเนี้ยเคยเกิดหนึ่งครั้งเป็นครั้งแรก
ค่ะ อืม
น่าจะประมาณสัก 8-9 ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆชวนไป
อือฮึ
ล่องแก่งน้ำว้า
อืม
ก็ไปกัน20กว่าคนค่ะก็ มันเป็นไอ้ล่องแก่งที่มันระยะทางมันยาวสุดเนอะมันจะประมาณ120กิโลเราจะต้องไปนอนพัก2คืน
อือฮึ
เหตุการณ์มันเกิดตอนช่วงแก่งที่มันมีความชันเยอะแล้วก็แน่นอนลงมาปุ๊บอะเรานั่งเป็นแพใช่ไหมแพมันก็ หงาย
อืม
ทุกคนก็กระเด็นออกไปซึ่งแน่นอนอ่ะมันมีชูชีพใช่ไหมคะแต่จังหวะนั้นน่ะมันกลายเป็นแบบเหมือนกับว่าแพมันทับตัวเรา
อือฮึ อืม
และกระแสน้ำมันแรงมันก็ลากตัวเราไป
อืม
ความ อันตรายที่จะเกิดขึ้นเวลาเล่นอันนี้คือใต้น้ำเนี่ยมันมีหินตัวเรามันไปกระแทกกับหิน
อืม อืม
แล้วเราก็จุก
อืม
จากที่ปกติเราจะเอาตัวเองออกมาเพื่อจะให้เพื่อนมารับเราขึ้นเรือใช่ไหมคะก็กลายเป็นเราเหมือนจะกำลังจะจมน้ำเพราะเราเจ็บจากการถูกกระแทกเนี่ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็เหมือนแบบภาพมันก็ฟึบขึ้นมาแบบเร็วมากเลยว่าแบบเฮ้ย อาจจะไม่รอดว่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เอาตัวเองออกมาได้อะไรเงี้ย
อา อะฮะๆ ค่ะ
ก็มีแป๊บนึงค่ะเหมือนมีสติขึ้นมาคุมว่า เอ้ยใจเย็นๆเรามีชูชีพ
ค่ะ อะฮะ
เจ็บไม่เป็นไรทนอีกแป๊บเดี๋ยวเราฮึบนะเดี๋ยวเอาตัวออกมานะอะไรเงี้ย
อืม
ก็สุดท้ายก็คือทำได้ก็ฟึบแล้วก็รีบเอาตัวเองมาเข้าข้างฝั่งเจ้าหน้าที่ก็มารับเราขึ้นเงี้ยแต่ก็เป็นแวบแรกที่รู้สึกว่าคือเหมือนเห็นแบบหน้าป๊ามาโผล่ขึ้นมาแป๊บนึงอะว่าแบบ
อืม อืม
เฮ้ย
<laughs> จะรอดไหมใช่ไหม
กูอาจจะไม่รอดว่ะอะไรเงี้ย
เออๆ
แล้วมันต้องไปค้างเราต้องไปต่ออีกคืนนึงตอนนั้นก็แบบเอ๊ะจะไปดีหรือจะ
ค่ะ
cancel ไปเลยแล้วจบไปเลยดีอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนั้นเรายังไม่คุยกับเพื่อนเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับเราก็ไม่อยากทำให้บรรยากาศเลย
ค่ะ
ก็โอเคแล้วก็คือไปสรุปก็ปลอดภัยเงี้ยแล้วผ่านมาเป็นอาทิตย์ค่ะกว่าจะเริ่มมาคุยกับคนข้างๆว่าวันนั้นเรารู้สึกอะไร
อืม อา
อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เล่นอะไรทำอะไรเนี่ยทำตามกฎเราปลอดภัยแต่มันมีความเสี่ยงสิ่งที่เราต้อง ยอมรับคือไอ้ consequence ที่เกิดขึ้นแล้วก็สติประเด็นคือสติแล้วก็ดูแลตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ ดีแล้วก็การเตรียมตัวต่างๆเนาะเวลาไปเนาะ
ใช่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 
ซึ่งนอกจากกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยตุ๊กตาเองก็เพิ่งผ่านแบบอีกบททดสอบหนึ่งในชีวิตเนาะ นะคะก็คือการเป็นมะเร็งของแฟนนะคะซึ่งปัจจุบันก็หายแล้วนะคะก็ยินดีด้วยนะคะแต่ว่าการที่เราต้องผ่านบททดสอบเนี้ยมันเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเรายังไงบ้างไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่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  มันทำให้เรา เหมือน confirm ความรู้สึกเราในการใช้ชีวิตว่า เวลาที่สำคัญที่สุดคือเวลาณตอนนี้
อืม อืม
เวลาที่เนี่ยอย่างเราตอนนี้เราอยู่กับผิงคุยกับผิงอะผิงก็สำคัญกับเราที่สุด
อืม อืมอืม
แล้วก็คุยด้วยแบบ
อืม
ความรู้สึก
อยู่กับปัจจุบันขณะ
ใช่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 ค่ะเพราะนั้นพอสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นน่ะ
อืม
โอเคไม่สบาย
อืม
ไม่สบายหาคุณหมอ
อือฮึ
รักษาดำเนินขั้นตอนนึงเราอยู่กับ
อืมแต่ละขั้นไปเรื่อยๆอืม
สิ่งใช่ค่ะเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะ
มานั่งคิดว่าโอ๊ยจะเป็นยังไงในอนาคตเออ
ไปฟูมฟายว่า อะไรเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดไม่มีประโยชน์หรือจะไปนั่งเอ๊ะขั้นตอนนี้เสร็จแล้วแล้วจะหายไหมแล้วมันจะกลับมาหรือเปล่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันไม่เกิดประโยชน์
อะฮะ อะฮะ ค่ะ อา
ทั้งกับเราและกับเขาเพราะเราอยู่ข้างๆเขาเนี่ยแน่นอน
ค่ะ
เราเป็นพลังงานให้กัน
ค่ะ
เราเห็นเลยอะว่าแบบพี่เขาแบบ
อืม
เขานิ่งมากเขาชิลมากเลยคุณหมอบอกเขาก็นิ่งเขาก็ชิลเพราะนั้นเราอยู่ข้างๆอะเรารู้เลยว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เราจะ
อะฮะ
กังวลอะไรไปเลยไงเพราะนั้นเราก็เลยชิลตามพี่เขา
อื ม จริง
แล้วแค่รู้สึกว่าเรารู้ว่าหน้าที่ของเราคืออยู่ข้างๆประคับประคอง
ๆซัปพอร์ต ค่ะ
อ๋อช่วงนี้คุณหมอเว้นให้ยาต้องนู่นนั่นนี่
ค่ะ
หันซ้ายหันขวาไปพี่ไปเที่ยวหนูก็จัดการเรื่องเที่ยวให้ไปค่ะพี่ครับไปพักรีสอร์ทที่นี่ดีกว่านู่นนั่นนี่
<laughs> ค่ะ
แล้วก็จัดการ
อ๋อก็ยังมีการไปเที่ยวเป็นระยะๆ
ก็ใช้เวลาโอเคเราก็ดูแลเรื่องความสะอาดเราอยู่กันสองคนไม่ไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ใกล้ชุมชนหรืออะไรเงี้ยเราก็ดูแลเรื่องอาหารการกินคือดูแลอย่างดีแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือพี่เขาก็มีความสุขจากที่มานั่งรอแต่เจอหมอกลายเป็นใช้เวลาช่วงนั้นมีออกกำลังกายนิดหน่อย
ค่ะ อา ค่ะ อือๆๆ ค่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นบททดสอบให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันก็ธรรมดาแบบนี้แหละการป่วยมันก็คือหนึ่งในเรื่องราวประจำวันที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็อยู่ตรงนี้
อ๋อ อา อ๋อ ค่ะ
ทำแต่ละวันให้มันแบบปกติไปอย่างเงี้ย
อะฮะๆ
ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นยิ่ง confirm ว่าความธรรมดาความเป็น
อืม
ปัจจุบันตอนเนี้ยดีที่สุด
ค่ะ อาซึ่งตอนเนี้ยหายแล้วอย่างบางคนเนี่ยพอเวลาเขาหายจากมะเร็งอะไรขึ้นมาเนี่ยก็จะออกไปเที่ยวออกไปใช้ชีวิตเต็มที่เลยซึ่งตุ๊กตาเนี่ยใช้ชีวิตเต็มที่อยู่แล้ว
สุดๆ
<chuckles> พอมาตรงนี้เนี่ยหลังจากการหายป่วยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมของการเที่ยวการใช้ชีวิต
โอ้จะบอกเลยว่าปกติคือบางคนอาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวเพราะไม่สบายแล้วต้องไปเที่ยวใช่ไหมคะ
อืมๆ
อย่างของเราไปเที่ยวเยอะเพราะไม่สบายต้องหยุดเที่ยวไหมไม่ก็คือใช้ชีวิตปกติอยากเที่ยวก็คือเที่ยวอยากไปก็คือไป
อืมอืม อืม อือฮึ อืม
แต่แน่นอนเราก็เลือกกิจกรรมให้เหมาะสม
อืม
กับสุขภาพช่วงนั้นว่าต้องระวังอะไรยังไงอย่างตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคพี่เขาก็เป็นช่วงแบบเฝ้าระวังคอยเช็คเนาะ
อือฮึ
check up คุณหมออะไรเงี้ยซึ่งการเที่ยวก็คือปกติเลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี้ยเพิ่งไปวิ่งเบอร์ลินกลับมา
ค่ะ
พี่เขาก็ไปด้วย support นู่นนั่นนี่
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปดำน้ำที่ญี่ปุ่น
อา
ก็ดำน้ำด้วยกันเพราะมันไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไร
ค่ะ อะฮะ
ก็คือใช้ชีวิตปกติเลยค่ะ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าจะมีรายละเอียดที่ต่างไปตรงที่ว่าการใช้ชีวิตด้วยกันนะมันจะช้าลง
อืม อืม
แล้วมันจะเรียบง่ายแบบ
อืมอืม
เรียบง่ายแบบที่เราทั้งคู่ชอบ
อืมคือตั้งใจให้มันช้าลง
ใช่ตั้งใจให้มันเป็นธรรมชาติเลยไปถึงเอาไปเที่ยวไปดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
อื มๆๆ อืม
ไปตลาดสิเขากินอะไรกันเหรอเอาลองกินกับเขาไหมซื้อกลับมาทำ
อืม เหมือนแบบเที่ยวแบบดื่มด่ำมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็แทบจะพูดตรงๆเลยที่ที่ต้องไปถ่ายรูปหรือหมุดหมายที่ไม่มีเลยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ อา
ไม่ได้อยู่ใน list ถ้าผ่าน
ก็คือไม่ได้จะต้องไปแบบพวก
มีจังหวะก็ไป
tourist attraction ไอถ่ายลงไอจีอะไรงี้แต่ไปใช้ชีวิตจริงๆอา
ไม่มีเลย ไม่มี ใช่ก็ไปอยู่เขาอยู่กันยังไง
ค่ะ
คนที่นี่เขาชอบไปตรงไหนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อา ไปแบบคนท้องถิ่น
ใช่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 
อืมๆๆ ซึ่งการที่ตุ๊กตาแบบใช้ชีวิตเยอะเที่ยวเยอะทำกิจกรรมมาหลายอย่างเนี่ยสุดท้ายอะมันให้ความหมายอะไรกับชีวิต
เราชอบที่จะไปเห็น ความต่างเนาะ
อืม
พอเราไปแต่ละที่เนี่ยแต่ละประเทศคนแต่ละชาติเขาก็ต่างๆกันไปพอเรา
อือฮึ
ไปเห็นความต่างของเขาเนี่ยเอ๊ะ มันก็ทำให้เราถามตัวเองว่าทำไมเนอะทำไมเขา
อืม
ทำสิ่งนี้ทำไมเขาทำสิ่งนั้นอย่างล่าสุดไปตุรกีไปอยู่มาเดือนนึงเนี่ยค่ะก็แบบ
อืม อือฮึ
คนอิสลามเนาะกับ
อืม
คนคริสต์เขาอยู่ด้วยกันร่วมกันได้เขามีธรรมชาติในการที่อยู่ร่วมกันอย่างแบบ smooth
อืม อืมอืม อือฮึอือฮึ
ซึ่งเราก็โอ้แบบประทับใจว่า ก็เป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้บอกเราว่า ไอ้ความแตกต่างเนี่ยพอเราเข้าใจอ่ะ
อืม
มันจะไม่ได้รู้สึกว่าต่างหรอก
อืม
มันก็เป็นมนุษย์นี่แหละเราแค่ชอบหรือ
อือฮึ
prefer หรือทำอะไรไม่เหมือนกัน
อืม อืม
เราชอบที่จะเห็นความแตกต่างตรงนั้นแล้วก็เข้าใจ
อืม อืม
ถ้าจะเอากลับมาปรับใช้ก็เนี่ยในชีวิตประจำวันเราเจอคนที่ไม่เหมือนเราเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นว่า
ค่ะ อ๋อ
อ๋อทำไมเขาทำแบบนี้อ๋อเขาคิดแบบนี้
ก็คือการได้เจอโลกกว้างการเห็นความต่างมันทำให้เราเข้าใจคนมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ เราว่ามันเหมือนทำให้เราแบบ
เข้าใจโลกมากขึ้น
humble ขึ้นด้วย
humble ขึ้นอื
ใช่แล้วก็
มๆๆ
ไม่ได้ต้องด่วนตัดสินหรือจะต้องไปเลเวลเขาว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรืออะไรมันไม่
ค่ะ ค่ะ อา โลกมันใหญ่มากตัวเรานิดเดียว
ใช่ใช่ใช่ ใช่มันเหมือนกับทุกอย่างทุกคนเนี่ยมันก็คือเหมือนคล้ายๆกันหมดนั่นแหละ
อะฮะ
แต่เราเนี่ย ไปแยกเขาเราไป
ๆค่ะ
จำกัดเพราะความกลัวของเราเอง
ค่ะ
ความกลัวเพราะเราไม่รู้ว่าความต่างนั้นน่ะมันจะมีอะไรที่จะมาทำร้ายเราหรือทำให้เราไม่ปลอดภัยหรืออะไรแต่พอเราเดินทางหรือเที่ยวเราจะรู้เลยว่าไม่มีนี่ไม่เห็นอันตรายนี่ไม่ได้เห็นน่ากลัวเขาใช้ชีวิตเขาปกติเขาอะดูจะกลัวเรามากกว่าอีกอะบางทีเราเฮ้ยเขาดูกลัวเราอะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อา อะฮะๆ อืม <laughs> อะฮะ
แบบไปอยู่
ค่ะ
ท่ามกลางเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตุ๊กตาจริงๆมี bucket list ไหมมีอะไรที่มันยังอยู่ใน list และยังไม่ได้ทำไหม
ถ้าจะสนุกสนุกเลยเนี่ยน่าจะไป ทริอะทอนนะไตรกีฬา
อื ม
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพี่หนุ่มเขาชวนไป
อืม
ลงไอ้ Adventure Race
อา
มันเป็นว่ายน้ำขี่จักรยานแล้วก็วิ่งอันนี้เราก็ชอบมากเลยเพราะว่ามันคึกคักมันสนุกมันทำให้เราแบบ
ค่ะ อา
ตื่นเต้นแล้วก็แบบเร้าใจอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ก็สนใจก็น่าจะเป็นเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวลองดูอาจจะลงรายการเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้ามีโอกาส
อาจจะเข้าวงการไตรในปีหน้า <laughs> ค่ะ
ได้ไปถึง Iron Man ก็ไม่เลว
<chuckles> โอเคสุดยอดมากๆเลยค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นคนที่ไม่ติดอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่
comfort zone เลยเนาะแล้วถ้าเกิดคนฟังที่เขาบอกว่าเออ
ใช่ ใช่ ใช่
ฟังดูก็น่าสนใจนะแต่เขาก็อยู่ใน comfort zone มาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยอยากจะแนะนำอะไรเขาบ้างไหมคะ
คือเราว่าเราเข้าใจเพราะจริงๆแล้วอ่ะไอ้ comfort zone เนี่ยชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนอะมัน
มันอยู่แล้วมันสบายเนาะไม่ต้องออกไปไหนเอออยู่บ้านเตียงอุ่นๆเนี่ย
อยู่สบายใจใช่เราก็อยาก ใช่ ตัวเราก็อยากจะอยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจแต่แน่นอนน่ะ
อะฮะ
คือแต่ละคนก็อาจจะมีแบบ พื้นฐานนิสัยส่วนตัวอะไรเงี้ยความชอบความ
อืม
ไม่ชอบไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าอยู่ใน comfort zone แล้วรู้สึกอุ่นใจสบายใจแล้ว
อืม
ก็มีความสุขดีไม่ได้มีปัญหากับ
อือฮึ
การเข้าสังคมทุกอย่างดูโอเคจริงๆก็โอเคนะคะไม่ติดนะคะ
อือฮึ อืม อือฮึ
หมายถึงว่าตัวตุ๊กตาไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องบอกว่าเธอออกมาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่า
อืมอือฮึ อือฮึ อือฮึ แต่ถ้าเขาฟังตุ๊กตาแล้วเขารู้สึก inspire อะอยากออกอืม
ลองเลยทำเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว
อืม อือฮึอือฮึ
บางทีเรากลัวเราไม่ทำเพราะเรากลัว
อืม อืม
เรากลัว ไม่สนุกเรากลัวเหนื่อยเรากลัวไม่ประสบความสำเร็จเรากลัวไม่เป็นอย่างที่คิดอะไรเงี้ย
อืม อืม อาใช่หลายคนก็จะกลัวว่าโอ้ไปแล้วเดี๋ยวแบบมันไม่ได้อย่างที่ plan ไว้
ชีวิตที่ดำเนิน
อืม
ด้วยการไม่มีความกลัวและมีอิสระ
อืม
นั่นคือความสุขในการใช้ชีวิต
อือฮึ อืมอืม
ก็ปกติแต่รู้สึกว่าถ้าคนเราเวลากลัวเพราะไม่รู้
อืม
แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งเนี้ยมันประมาณนี้
อือฮึ
มันไม่ได้น่ากลัวลองแล้วก็ลองเริ่มเล็กๆไม่ได้ต้องเริ่มยิ่งใหญ่
อืม
เริ่มเล็กๆทีละน้อยเก็บไปเรื่อยๆ
อือฮึ
เอาตัวเองไปดูเฮ้ยก็ไม่เห็นน่ากลัวนี่ลองดูสิ
อืม
แล้วไอ้ผลลัพธ์อ่ะมันจะหอมหวานเสมอ
อืมโอเคค่ะ
กลัวเหนื่อยกลัวเจ็บกลัว ร้อนกลัวเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อะฮะ
ลองดูแล้วพอทำเสร็จปุ๊บอะลองถามตัวเองเฮ้ยชอบไหมชอบตัวเองเป็นแบบนี้ไหมแบบเหงื่อออกแล้วแบบโอ้อะดรีนาลีนมีความสุขกลับมาได้ทานของอร่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ทำตาม
อืม อืม อือฮึ
achievement ที่ตั้ง
ค่ะ
แล้วถามตัวเองว่าชอบตัวเองก่อนหน้านี้หรือแบบนี้แล้วก็ค่อยเลือกจะทำก็ได้
อืม อะฮะ
แต่ว่ามันไม่เสียหายอะไรเลย
ไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรเนาะ
ใช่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 
ก็จะยังไม่ต้องถึงกับมาราธอนลองออกไปวิ่งที่สวนหน้าบ้านดูก่อนก็ได้
ใช่5 กิโล
<chuckles> ติดใจแล้วค่อยไปบอสตันมาราธอน
ใช่ 5กิโล10กิโลชวนเพื่อนๆไปก็ได้ค่ะตุ๊กตาว่าการชวนเพื่อนๆไปเป็นเคล็ดลับเหมือนกัน
ค่ะ อืม
แกฉันไปด้วยได้ไหมลงให้หน่อยแล้วก็ลองติดกันไปแล้วดูซิว่า
ค่ะ ชวนเพื่อนออกไปใช้ชีวิตเนาะ
ใช่แล้วดูเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอเพื่อนเนี่ยเราจะเฉยๆเราจะไม่ได้อุ้ยต้องป้ายยาเขาหรืออะไรแต่
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเขาถามปุ๊บเราก็จะไปซ้อมด้วยไปสวนไหนล่ะกี่โมงเดี๋ยวไปเจอกันแล้วเราก็จะเป็นแบบวิ่งกับเขา
อา ค่ะ
ชวนกันวิ่งวิ่งเสร็จทานกาแฟอร่อยๆกันมีโมเมนต์ที่ดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากลับไปเขาก็จะเริ่มคุ้นแล้วอ๋อมันอย่างนี้นี่เองไม่เห็นน่ากลัวเลย
อา อืมๆๆ
วันนั้นตุ๊กตาก็มาซ้อมด้วยเป็นแบบนี้
อื
วันนี้ฉันทำเองได้นู่นนั่นนี่
ม ค่ะ
มันก็แบบเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆรุ่นพี่หรือรุ่นน้องเนี่ยรอบตัวที่แบบ enjoy
อืม
กับโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะคะดีมากๆเลยคิดว่าคุณผู้ฟังฟังคุณตุ๊กตาเล่าในวันนี้ก็น่าจะรู้สึกอยากจะพาตัวเองออกไปหาความหมายให้กับชีวิตนะคะเพราะว่าฟังแล้วมันได้แรงบันดาลใจอ่ะมันเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะออกไปใช้ชีวิตบ้างนะคะกล้าออกไปทำในสิ่งที่เราคิดว่าชีวิตนี้ฉันทำไม่ได้หรอกนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณกล้านะแล้วเชื่อว่าทำได้เนี่ยคุณก็จะพบกับจุดเริ่มต้นของการหาความหมายในชีวิตแล้วค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณตุ๊กตามณีรัตน์ตั้งคุณสมบัติมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีนะคะค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการส่งต่อแรงบันดาลใจนะคะซึ่งคุณผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆนี้ได้ค่ะด้วยการแชร์ไปให้กับเพื่อนๆให้กับคนที่คุณรักได้ฟังไปด้วยกันค่ะหรือฟังแล้วเกิดแรงผลักดันนะคะว่าเอาล่ะอยากจะออกไปทำนู่นทำนี่บ้างนะคะแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะคะท้าย EP นี้ค่ะหมอก็จะมีเพื่อนผู้ช่วยสุดสมาร์ทนะคะที่จะพาเราไปจุดประกายสิ่งที่คุณอยากทำค่ะพร้อมกับเครื่องมือสู่ความสำเร็จมาฝากกันห้ามพลาดเลยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของหมอใน EP นี้แล้วค่ะขอบคุณอีกครั้งสำหรับไทยประกันชีวิตที่สนับสนุนพอดแคสต์ EP นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าฟังหมอผิงคุยกับคุณตุ๊กตาในวันนี้แล้วรู้สึกมีแรงฮึกเหิม อยากจะออกไปใช้ชีวิตแบบมีความหมายเลยนะคะ แต่การใช้ชีวิตในปัจจุบันที่ยุ่งวุ่นวายในหลากหลายเรื่อง อาจทำให้เราเนี่ยล้มเลิก หรือหลงลืมบางอย่างที่อยากทำได้ การตั้ง Bucket List ก็เป็นเหมือนการให้รางวัล เป็นกำลังใจให้ตัวเองและยังสอนให้เราเนี่ยรู้จักลงมือทำสิ่งต่างๆ อย่างมีเป้าหมายอย่างชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ ใครกำลังมองหาตัวช่วยจุดประกายสิ่งที่คุณอยากทำอยู่ ขอแนะนำ Live Bright ดิจิตอลแพลตฟอร์มใหม่ เพื่อนผู้ช่วยสุด smart จากไทยประกันชีวิต แพลตฟอร์มนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าไทยประกันชีวิต ก็สามารถใช้ได้ มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่น่าสนใจอยากให้ลองเล่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Personalized Bucket List Idea ค้นหาแรงบันดาลใจแนะนำไอเดียที่จะช่วยจุดประกายสิ่งที่อยากทำให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ Smart Planning Tool ผู้ช่วยสุด smart ตัวช่วยในการวางแผน ให้คุณทำกิจกรรมที่เหมาะกับคุณ พร้อมช่วยแนะนำตัวเลือกที่พัก ร้านอาหาร จุดท่องเที่ยว และทิปส์ต่างๆ ในการทำกิจกรรม To Do List 2 ช่วยแนะนำสิ่งที่ห้ามลืม และสิ่งของที่ควรเตรียมให้เหมาะกับกิจกรรม Reminder 2 ช่วยแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อใกล้ถึงวันที่วางแผนไปทำกิจกรรม Meaningful Wrap Up ให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าอะไร และใครมีความหมายกับคุณ ผ่านการสรุปผลประจำเดือนว่า เดือนนี้คุณใช้เวลาทำสิ่งที่มีความหมายกับใครไปบ้าง แล้วสิ่งไหนที่รอให้คุณลงมือทำอยู่ ตัวช่วยดีๆแบบนี้ไปลองเล่นกันนะคะทุกคน ง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์ @thailifeinsurance แล้วไปค้นหาสิ่งที่คุณอยากทำ ช่วยให้คุณออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความหมายกันค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิต